โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมทั้งหมด สิบเก้า ท่าน และคนใหม่ ห้า ท่าน ซึ่งระหว่างเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์ ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมมากมายค่ะ โดยได้ช่วยกันพัฒนาบริเวณโดยรอบวัด ได้นั่งสมาธิและเดินสมาธิวันละ หก ชั่วโมง ทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมใต้แสงเทียน และได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์ เพื่อต่อยอดสมาธิของแต่ละท่านต่อไป โดยทุกท่านส่วนใหญ่ค่ะมีอัธยาศัยที่คุ้นเคยกับการนั่งสมาธิเป็นปกติ และยังนั่งสมาธิสม่ำเสมอผ่านทางออนไลน์ ทำให้การมาปฏิบัติธรรมที่วัดในครั้งนี้ ได้ต่อยอดและสามารถรวมใจมาที่จุดสบายได้ง่ายขึ้น เพราะสถานที่แห่งนี้เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากค่ะ โดยหลายท่านนะคะได้เล่าถึงผลการปฏิบัติธรรมว่าก่อนจะมานั่งร่างกายได้พักเต็มที่ ทำให้ตอนนั่งสามารถปรับร่างกายได้อย่างรวดเร็ว พอถึงเวลาที่ปล่อยใจตามเสียงของพระอาจารย์ ทำให้นึกถึงความสว่าง นึกถึงองค์พระ นึกถึงดวงแก้ว หรือภาวนาสัมมาอรหัง ก็สามารถทำได้อย่างทันที ทำให้ทราบว่าวิธีการนั่งที่ได้ผล ต้องเริ่มต้นที่ความสบายก่อนค่ะ ส่วนอีกท่านนะคะได้กล่าวว่ามานั่งที่นี่เป็นครั้งแรก เดินทางมาไกลจากชิซุโอกะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ แปด ชั่วโมงกว่า เมื่อมาถึงที่วัดได้เห็นบรรยากาศที่เหมาะสมกับการปฏิบัติธรรม ทำให้ใจสบายในทุกๆรอบของการนั่ง แม้จะนั่งเกือบตลอดวันก็ไม่ได้มีความรู้สึกตึงเครียดเลยค่ะ มีแต่ความรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุขมากกับการที่ได้มานั่งสมาธิที่วัดป่าแห่งนี้ขอบคุณมากที่มีสถานที่เหมาะกับการนั่งสมาธิ และอีกท่านค่ะได้กล่าวว่าการได้มานั่งสมาธิที่วัดแห่งนี้ มีความรู้สึกว่ามีความสบายมากๆในทุกรอบของการนั่งสมาธิ โดยเฉพาะการได้นั่งในป่าที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์ของธรรมชาติ เสียงนกร้องเสียงแมลง ความเย็นของลมที่มากระทบร่างกาย ความสะอาดบริสุทธิ์ของอากาศ ทำให้มีความรู้สึกสบายมากๆแม้มีเรื่องฟุ้งก็อยู่กับความฟุ้งได้อย่างสบายๆ นั่งไปเรื่อยๆ มีความสุขมากๆ